ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องอะไรในชีวิตประจำวันของเรานะครับกับคณิตศาสตร์นี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวปุ้นกรอบพี่แดงนะครับเป็นร้าน ไอศกรีมนะครับขนมหวานนะครับของอร่อยอร่อยเลย ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการค้าขาย กำไรขาดทุน มันจะเป็นโจทย์ลักษณะยังไง ไปดูกันในคลิปต่อไปเลยครับ ครับเราก็มาดูในโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสัดส่วนเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์กันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า อิงฟ้าซื้อเผือกราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มันกิโลกรัมละ สิบ บาทนำเผือกและมันมาผสมกันแล้วขายในกิโลกรัมละ สิบแปด บาท ถ้าต้องการนะครับไม่ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะต้องผสมเผือกและมันในสัดส่วนเท่าไหร่ เราเริ่มจากสมมุติมาก่อนเลยครับ สมมติซื้อเผือกมา x กิโลกรัม ซื้อมันมา y กิโลกรัมนะครับ เพราะถ้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะครับเผือกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เป็นเงิน ยี่สิบเอ็กซ์ บาท และซื้อมันมา y กิโลกรัมกิโลกรัมละ สิบ บาทก็เป็น สิบ y บาท เพราะต้นทุนของเราอยู่ที่ ยี่สิบ x บวกกับ สิบ y จากนั้นพอมาผสมกันผสมกันคุณเอามาบวกก่อนเลยครับ x บวก y กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เอา สิบแปด คูณเข้าไปครับ เป็น สิบแปด คูณ x บวก y บาท ตรงนี้คือสัดส่วนที่ผสมกันครับ จากนั้นเรามาดูว่าถ้าต้องการกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณมาตีความหมายของราคาขายส่วนทุนเทียบตั้งไว้เลย เพราะราคาขายส่วนทุนจากกำไร ยี่สิบห้า บาทก็บวกเป็น ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากทุนคือ หนึ่งร้อย เพราะอะไรเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็ยกมาเลยนี่ราคาขายยกมาเลยเป็น สิบแปด x บวก y ทุนครับยกมาเลย ยี่สิบ x บวกกับ สิบ y ดึงตัวร่วมนิดนึงครับ ตรงนี้ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือ ห้าส่วนสี่ ดึงตัวร่วมออกมาเป็น สิบ ดึงออกมาครับ ตัดทอนอีกทีนึงครับ กลายเป็น เก้าส่วนห้า ใช้วิธีคูณไขว้ไปนะครับ ได้เป็น ห้าสิบ x บวก ยี่สิบห้า y คูณไขว้คูณสี่มาครับ เป็น สามสิบหก x บวก สามสิบหก y เอา x มาไว้ด้วยกัน y ไว้ด้วยกันนะครับ ย้าย สามสิบหก ไปลบเหลือ สิบสี่ ย้าย ยี่สิบห้า มาลบเหลือ สิบเอ็ด ผลก็ถาม x ต่อ y ครับ ก็ตอบเป็น x ต่อ y คือ สิบเอ็ด ต่อ สิบสี่ ในสัดส่วนของเผือกต่อมันนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทบทวนดูอีกทีแล้วตามดูในเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ ลองทำดูครับคณิตศาสตร์ใกล้ตัวเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ